อาหารมิราแมน สุดยอดกาแฟสำหรับท่านชาย คืนความมั่นใจสู่ท่านชาย ให้สดชื่นตื่นตัว ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ปรับสภาพฮอร์โมนเพศชาย เสริมพละกำลังอย่างต่อเนื่อง คืนความสมดุล ไม่ใช้สารออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท สำหรับทุกเพศทุกวัย ส่วนผสมหลักของมิราแมน ผงโสม บำรุงหัวใจ ป้องกันเส้นเลือดอุดตัน ช่วยรักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ลดอาการร้อนวูบวาบในวัยหมดประจำเดือนและวัยทองได้ ผงกระชายดำ บำรุงฮอร์โมน บำรุงสมรรถภาพทางเพศ บำรุงหัวใจ บำรุงโลหิต บำรุงประสาท บำรุงธาตุ บำรุงผิวพรรณให้สดใส รากปลาไหลเผือก ช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ต้านมะเร็งและต้านเชื้อไวรัส ม้ากระทืบโรง บำรุงกำลัง บำรุงธาตุ ที่สำคัญ บำรุงความกำหนัด ต้านมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม ต้านเชื้อไวรัส แอลอาร์จินีน ช่วยกระตุ้นร่างกาย เสริมระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตเข้าสู่ระบบต่างๆ บำรุงผิวพรรณให้สดใส ชะลอความชรา ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต กรดอะมิโน ช่วยเผาผลาญไขมัน สลายไขมันเก่า ช่วยเพิ่มการทำงานของโกรทฮอร์โมน